สบายดี LT Vision ลาวจัดพิธีส่งกระดูก GI กลับอเมริกา สปป.ลาวได้จัดพิธีส่งกระดูกและชิ้นส่วนศพทหารอเมริกาที่มาเสียชีวิตจากสงครามลับในสปป.ลาวกลับบ้านอีกชุดหนึ่งแล้ว ซึ่งเป็นกลุ่มที่มาปฏิบัติการอยู่ในแขวงเซียงขวาง เผยครับว่าแม้สงครามเวียดนามจบไป ห้าสิบ ปีแล้ว แต่เพิ่งพบศพทหารอเมริกันที่ตกค้างอยู่ที่สปป.ลาวเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้น โดยเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่สนามบินนานาชาติวัดไตนครหลวงเวียงจันทร์ได้มีพิธีรับมอบกระดูกและชิ้นส่วนของศพทหารอเมริกันที่มาเสียชีวิตอยู่ในสปป.ลาวช่วงที่เกิดสงครามเวียดนามเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีก่อน และซากศพก็ยังคงตกค้างอยู่ที่สปป.ลาวยังไม่ได้ถูกส่งกลับประเทศ โดยมีท่านบุญเหลือบรรดานุวงศ์รองรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเป็นตัวแทนรัฐบาลลาวในการส่งมอบและท่านดอกเตอร์ปีเตอร์เฮยมอนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำสปป.ลาวเป็นผู้รับ กระดูกและชิ้นส่วนของทหารอเมริกันเหล่านี้ครับถูกค้นพบในพื้นที่บ้านคังไขเมืองแปกและในเขตบ้านบานเมืองคำแขวงเซียงขวางโดยทีมนักวิชาการของลาวและสหรัฐอเมริกาที่ได้มาปฏิบัติการร่วมกันครั้งที่ห้าระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในช่วงสงครามเวียดนามระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด แม้ว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้ประกาศสงครามกับสปป.ลาวโดยตรงแต่กลับส่งทหารเข้ามาปฏิบัติการอยู่ในหลายพื้นที่ของลาวตั้งแต่ตอนเหนือจรดใต้เพื่อต้องการตัดเส้นทางเดินทัพและส่งกำลังบำรุงทหารของเวียดนามเหนือที่เข้ามาใช้พื้นที่ในลาวเพื่อเคลื่อนไหวนอกจากนี้ครับกองทัพอเมริกันยังได้ส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดในลาวคิดเป็นน้ำหนักรวมกว่าหนึ่งล้านตันขณะที่ประชากรลาวทั่วประเทศในช่วงนั้นมีอยู่เพียงประมาณหนึ่งล้านคนหลังสงครามสิ้นสุดลงจากการพ่ายแพ้ของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นักวิชาการของสหรัฐอเมริกาก็ได้เข้าทำงานร่วมกับนักวิชาการฝ่ายลาวเพื่อค้นหาซากศพของทหารอเมริกันที่เสียชีวิตจากการต่อสู้รบอยู่ในลาวซึ่งจากการรวบรวมข้อมูลของฝ่ายอเมริกันพบว่าทหารอเมริกันที่มาเสียชีวิตอยู่ในลาวมีทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนจากปฏิบัติการร่วมของทั้งสองประเทศที่ได้ใช้เวลาค้นหาศพของทหารอเมริกันเหล่านี้มานานกว่า สี่สิบ ปีก็ได้พบศพของทหารอเมริกันที่สามารถยืนยันตัวตนและส่งกลับคืนให้สหรัฐอเมริกาได้แล้ว สองร้อยแปดสิบแปด คนครับหรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยยังคงเหลือศพที่ยังหาไม่พบหรือยังไม่สามารถยืนยันตัวตนได้อีก สองร้อยแปดสิบห้า คนที่ทั้งสองฝ่ายต้องช่วยกันค้นหาต่อไป แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี